ละครสั้น FC เรื่อง หนูน้อยจอมซนไปชมกันเลยค่ะ เอาใหม่นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้น FC ละครสั้นเรื่อง เด็กแฝดจอมซนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ เนี่ย เราเอง ชื่อ เบล แล้วคนเนี้ยฝาแฝดของเราเอง ชื่อเบน เออไม่ใช่ เนี่ยฝาแฝดของเราเอง ชื่อเบนถูกแล้ว <laughs> ชื่อเบน แล้วคนเนี้ยแม่ของเรา ชื่อพลอย แล้วพ่อของเราน่ะเหรอ พ่อของเราอ่ะ ชื่อหมวย เราจะเรียกพ่อว่าอาหมวย แต่ตอนนี้พ่อไปทำงานคงเห็นหน้าพ่อไม่ได้ แล้วคนเนี้ยพี่ชายเราเอง เป็นคนที่ชอบติดเกม ไม่ไปไหนเลยทั้งวันอยู่แต่ในห้อง พี่ชายเราชื่อหัวเขียว จะมาเรียกเขาว่าหัวเขียวทำไม ก็พี่ชื่อหัวเขียวไม่ใช่เหรอ เออเออจริงว่ะ ไปไปไปอย่ามายุ่งจะเล่นเกมกับเพื่อน พี่เราเป็นคนที่ชอบติดเกมมาก ใครมายุ่งอะไรก็ยุ่งไม่ได้เลย มาเริ่มทำกันเลยนะคะละคร นี่ถ้าจะมานอนตรงเนี้ย ถ้ามานอนอย่างนี้ไปนอนบนที่นอนดีกว่าไหม ไปเล่นกันเถอะ เล่นอะไรดี เล่นอะไรดีตื่น ไปเล่นอาหนูกันดีกว่าไหม เล่นอะไรล่ะ ไปวิ่งเล่นกัน โอเค แต่ฉันว่าวิ่งเล่นมันไม่สะใจหรอก แอบไปปีนหลังคาบนห้องกันไหม จริงดิ จริง ไปไปไป อย่าให้แม่รู้ทันละกันนะ โอเค โอเค แม่ไม่รู้หรอก เดี๋ยวแอบไปปีนหลังคาบนห้องกัน ไปไหน ไปเล่นบนห้องเหรอ ค่ะแม่ โอเค โอเค ไปเถอะ จริงๆอะพวกเราจะแอบปีนหลังคา ไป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  เอาตามมา ขึ้นตามมาเร็ว ขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ ขึ้นได้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลุยลงตรงนี้ เย้ อ้ายอ้ายเฮ้ย เอ้า เสียงใครอะ เสียงเหมือนบิว เสียงเหมือนเบลกับเบนเลย ไหนไปดูหน่อยสิ เอ้า เด็กอะไรล้ม เบล เบล เบน เป็นอะไรเนี่ยลูก เบล ลุกขึ้นมาก่อน เป็นอะไร เบนลุกขึ้นมาลูก เป็นอะไรเนี่ย เบนพลอย เบนเบล ก็เบนนะ ก็พลอยอะค่ะ ก็เบลอะค่ะ ชวนหนูปีนขึ้นบนหลังคาเองอะค่ะแม่ หนูก็เลยตกมากับ หนูก็เลยตกมากับเบลนี่แหละค่ะ เบล แล้วจะ ชวนเบนไปปีนหลังคาทำไม ก็หนูไม่มีอะไรเล่นนี่นา แล้วความผิดของเบนด้วย เบนจะตามหนูมาทำไม ถ้าเบนไม่ตามหนูมา เมื่อหนู ถ้าเบนไม่ตามหนูมา แม่ก็ไม่รู้หรอก เพราะว่าเบนเป็นคนกรีดเอง แต่หนูก็ไม่ได้กรีด มันเป็นความผิดของเบลนั่นแหละ ความผิดของเบล ความผิดของเบน ความผิดของเบล ความผิดของเบน หยุด อย่าทะเลาะกัน มาเข้าบ้านมากับแม่เลย ดื้อ ดื้อชะมัด ไปตามเบนมาด้วยสิ ยืนช่องอยู่ทำไม เบนมาเร็ว แล้วก็ขอโทษเพื่อนด้วย เราขอโทษนะ ปรับความเข้าใจกันตรงนี้แหละ เราขอโทษนะ ไม่เป็นอะไร แล้วก็ขอโทษเหมือนกัน ที่เรากรีด แล้วก็เรื่องมันต้องใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่เป็นอะไร เราเป็นเพื่อน เราเป็นฝาแฝดกัน แล้วก็นับถือว่าเหมือนเพื่อนกันด้วยนะ ไม่เป็นอะไรนะ โอเค ปรับความเข้าใจกันได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราอยากกินอะไรบ้างไหมเนี่ย เหนื่อยมาก เหนื่อยไหมเนี่ย อยากกินอะไรบอกแม่เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อ ไม่อยากกินอะไรค่ะ แต่หนูอยากไปเที่ยว งานกาชาดนะคะแม่ ทุกคนอันนี้เราแค่สมมุตินะคะ ว่างานกาชาดมันยังมีอยู่ เราแค่สมมุตินะคะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเอารถไปก่อน ไม่อยากไปแล้วอะค่ะ ใช่ค่ะ โอเคนะ ไม่อยากไปแล้วเหรอ โอเคงั้น เดี๋ยวก็เล่นอยู่กับที่บ้านนี่แหละ ค่ะ ว่าจะพาไปซะหน่อยก็ไม่ไปซะแล้ว งั้นเราไปเล่นกันเถอะ มาสิ เราแอบไปซื้อกันสองคนดีกว่าเนาะ โอเค โอเค อ้าวทำไม อ้าว อ้าวไม่กินเหรอเนี่ย ก็ไม่ต้องกิน แม่คะแม่ แม่คะ อ้าวเป็นอะไรจ๊ะ อ้าวแล้วนะ แล้วไหน เบลล่ะจ๊ะ หนูจะมาพูดเรื่องเบลค่ะ ทำไมเหรอ เบลอะเขาไปแอบไปซื้อเค้กคนเดียวอะค่ะ เอาจริงเหรอ แม่ต้องไปพูดไปด่าไปว่าไปจาอีกแล้ว ทำไมไม่ห้ามล่ะจ๊ะ หนูก็ห้ามแล้วค่ะ เบลก็ไม่ฟังเลย แม่จะไปดูสิ เบล จ้าเอ๋ คุณแม่มาแล้วเหรอคะ มาจ่ายให้หนูด้วยค่ะ เห็นบอกว่า เบลแอบมากินคนเดียว ก็หนูชวนเบนมาแล้วนี่คะ ตอนแรกเบนก็บอกว่าจะมากิน แล้วพอกำลังจะนั่งอ่ะ เบนก็รีบวิ่งไปหาคุณแม่เลยค่ะ หนูก็เห็นนะคะ แล้วแอบมากินคนเดียวทำไม ทำไมไม่บอกแม่ เอาอีกแล้วนะ เดี๋ยวคนจับเด็กก็มาหรอก รู้ไปซะด้วย มา ขอโทษค่ะ จะกินอีกเหรอเนี่ย หุบปาก ปิดปาก มาเลยเดี๋ยวถูกทำโทษ เบนก็มาด้วย อ้าวแล้วหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แล้วตัวเองอ่ะ ก็ตามมาด้วย แล้วโทษแต่เพื่อนตัวเองก็ผิดเหมือนกัน แล้วมาโทษใส่เพื่อนอีกอย่างหนึ่งด้วย มาเลย ถูกทั้งสองนั่นแหละ เบนเนี่ยที่จะถูกแรงกว่า อ้าวคุณแม่ มันไม่แฟร์หรอคะ มันไม่แฟร์นะคะ มาเลยมายืนกันตรงนี้เลย ไม่เกี่ยวฟงแฟร์อะไรอะน่ะ แม่ไม่รู้จัก อย่ามาพูด อย่ามาตอแหลกับแม่นะ มาเบนคนแรกเลย หนูอยากโดนตีคนแรก เบลเหรอ ค่ะแม่ โอเค เห็นไหม เบลเขาไม่เห็นร้องเลย ตัวเองก็จะร้องแล้วนั่น หนูขอโทษค่ะ เห็นไหม ยังไม่ได้ทันตีเลยร้องแล้ว นี่แหละ คราวหลังบอกแล้วว่าอย่าโทษใส่เพื่อน มันก็เป็นเหตุผลนี้แหละ ที่แม่ไม่อยากให้ลูกโทษใส่เพื่อน หยุดร้องไห้ เดี๋ยวพาไม่พาไปกินขนมหรอกพรุ่งนี้ หยุดร้องไห้กันแล้ว ตามแม่เข้ามาในบ้านเลย ไปกินข้าว เช้านี้กินข้าวแล้ว แต่ว่าเนี่ยเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวสักเม็ดเลย แล้วถ้าไม่กินข้าวจะกินอะไรล่ะ อยากกินสตรอเบอรี่ค่ะ โอเค งั้นรอนั่งรอก่อน นั่งรอกันก่อนเดี๋ยวจะแม่ไปทำสตรอเบอรี่ให้เสร็จแล้วจ้า ก็จบแล้วค่ะกับละครสั้นเรื่อง เด็กแฝดจอมดื้อ เด็กแฝดจอมซน บ๊ายบาย